ตึกแถวหลังอำเภออุทุมพรพิสัยแต่ก่อนร้านยายน้อยอยู่ตรงนี้นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับ วันนี้จะพามาแนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณ ร้านยายน้อยนะครับ โอ้มื้อนี้มาพ้อร้านก๋วยเตี๋ยวเก่าแก่กินตั้งแต่น้อยครับคุณตานะครับผมสมัยมาอุทุมพรแต่ก่อนอยู่ร้านหลังอำเภอนะครับเดี๋ยวสิผมสิบอกพิกัดเนาะ นี่ครับร้าน ยายน้อยนะครับนี่อยู่ที่ตรง เอ่อเส้นออกขาออกนะครับข้างนอกนะครับก่อนที่ถึงสี่แยกไฟแดงอุทุมพรนะครับนี่ นี่บรรยากาศร้านเพิ่นเนาะผมถามเพิ่นว่าหันว่าแต่ก่อนแม่นร้านอยู่หลังอำเภอบ่เพราะว่าเพิ่นคุ้นผมคุ้นแฮงกับคนคนขายนะครับเนาะ นี่ครับอาหารตามสั่งแล้วก็เป็นลาบต้มแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไฮไลท์เพิ่นคือก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับพ่อใหญ่ผมชอบซื้อมาฝากสมัยแต่น้อยนะ เคยมากินร้านเพิ่นประจำนะครับนี่นี่นี่มื้อนี้ผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับจากยายน้อยนี่ผมจำจำแม่ค้าได้นะกินตั้งแต่น้อยๆนะครับผม นี่บรรยากาศนะครับในร้านเพิ่นนะครับ นี่ครับเมนูนะครับผมนี่อาหารตามสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยจั๊บกระดูกอ่อนนะครับนี่ นี่บรรยากาศนะครับ นี่ทางเข้าเมืองนะครับทางอุทุมพรนะพิกัดร้านนะครับเนาะ นั่นธนาคารกรุงไทยนี่คือบรรยากาศ หน้าร้านของเพิ่นเนาะ จำได้เพิ่นทักทายว่าใช่ค่ะเพิ่นนะอ่าขออนุญาตถ่ายคลิป บอกต่อท่านผู้ชมนะครับเคยมากิน ไฮไลท์เพิ่นคือก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวแห้งใส่ห่อหนังสือพิมพ์สมัยแต่ก่อนจำได้เลย เพิ่นห่อหนังสือพิมพ์ <laughs> นี่ครับบรรยากาศนะครับในร้าน นี่ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เจ็ดสิบสามปี
เจ็ดสิบสามโอ้ยขายตั้งแต่ผมน้อยๆคุณครับ จักจักปีแล้วครับขายมานี่
ตั้งแต่ปีสองเจ็ด
สองเจ็ดครับนี่นี่ครับเป็นหลังอำเภอแต่ก่อนคุณยายห่อเป็นหนังสือพิมพ์เนาะก๋วยเตี๋ยวแห้งแล้วก็มีถุงพลาสติกห่อจำได้เลย
ตัวนี้ก็ห่อตัวนี้ก็ยังห่อ
ตัวนี้ก็ยังห่อนี่ก๋วยเตี๋ยวดังเดิมนะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ้งนะครับเด้อตอนผมไปกินนะครับผมสั่งเส้นใหญ่ นะครับนี่คุณยายหน่อยนะครับเจ็ดสิบกว่าปียังแข็งแรงดีนะครับลวกก๋วยเตี๋ยวขายได้สบายเลยครับนี่ เปิดจังโมงครับร้านนี้
แปดโมงค่ะ
แปดโมงถึง
ถึงสี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นนะครับอามาอุดหนุนกันได้ครับตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับใครอยากกินก๋วยเตี๋ยวโบราณมาอุทุมพรพิสัยนี่ล่ะมาแวะนะครับเด้อ แนะนำบอกต่ออีกร้านหนึ่งนะครับร้านดังเดิมเลยนี่ นี่หน้าร้านเพิ่นเป็นสไตล์เก่าเลยครับหน้าร้านยังเป็นสไตล์เก่าๆเลย นี่ นะครับ อ่าออกนะครับไป เปิดเพลงเก่าอีกต่างหากเลยคลาสสิกแห่ง
กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้ออู้น่ากินนะครับ
ป้าทอนห้าสิบให้อาจารย์
นี่ครับ ของผมนะครับเส้นใหญ่นี่นี่ดั้งเดิมนี่แหละรุ่นหอหนังสือพิมพ์นะครับอย่างนี้ยังมีอยู่นะครับใคร
ยังหอเหมือนเดิม
ใครมักแบบสไตล์เก่าๆมาเลยครับนี่บ้านเอ่อคุณยายหน่อยนะครับเด้อ ผมว่าถ่ายคลิปนี้ลงไปคนอุทุมพรหรือว่าคนในพื้นที่ที่เคยมาตลาดอุทุมพรแต่กี้นะ ก็คงสิได้คุ้นหน้าคุ้นตากันนะครับนี่ผมก็ถามก่อนเลยแหละเพราะว่าผมจำได้นะจำแม่ค้าได้บ่ฮู้ว่าเพิ่นย้ายมานี่นะครับผมนี่ ร้านลับนะครับเอ้ยร้านโบราณไม่ใช่ร้านลับครับ นี่ร้านโบราณครับ นี่ของผมครับ นี่เป็นสไตล์ก๋วยเตี๋ยวโบราณอยู่ครับนี่ยังแบบเก่าๆ สี่สิบกว่าปีแล้วครับ โอ้เพิ่นเปิดเพลงเก่านำเลยครับคลาสสิกแฮงนะครับนี่บรรยากาศในร้านเพิ่นนะครับโอโถงนะครับมาแล้วครับ นี่ของผมครับเสิร์ฟแล้วครับ โอ้นะครับผม เอากินกับเฟืองฟ้าเนี่ยพาเฟืองฟ้ามาร้านผมกินตั้งแต่น้อยๆนะครับอุทุมพรพิสัย นี่คุณตาคุณยิ้มผมก็ถามเลยนะครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้สีสันนะครับเนี่ยยังเป็นแบบ คงความโบราณนะครับนี่ มีน้ำซุปเสิร์ฟนะครับแล้วก็พร้อมผักนะครับเนี่ยของเฟืองเป็นน้ำตกบ่
บ่ น้ำใสเนื้อ
น้ำใสเนื้อบ่โอ้ ทานเนื้อนะครับเนี่ย
เนาะ
อ่ะเบิ่งนะครับเนาะรีวิวร้านโบราณพอดีมาพอ พอดีเลยมื้อนี้ของโบราณอุทุมพรพิสัยนะครับร้านดังเดิมนะครับเนื้อน้ำใส โอ้ไอหวนๆเลยครับเนี่ย ขวัญใจ คนอุทุมพรสมัยเก่าแหละครับหลังอำเภอนะครับนี่ อ่ามาเฟืองฟ้าชิมเบิ่งบัดนี้ของเก่าของโบราณบ้านเฮา
ยังบ่ทันได้ปรุงเลย
บ่ทันได้ชิมนะครับเนาะโอ้ทันได้ปรุงบ่ อืม
เข้มข้นอยู่เดะ
เข้มข้นเออ
แต่ว่าหั้นมักเปรี้ยวนำ
เออ ซื้อใส่ห่อไป ไอ้ เฮือนนะครับสมัยแต่ก่อนพ่อใหญ่มากับพ่อใหญ่ ยามเพิ่นมารับเงินเดือนนะพ่อใหญ่เป็นครูเด้เพิ่นมารับเงินเดือนแต่ก่อนบ่มีอันนี้เด้ ผมก็เป็นหลานเนาะมากับเพิ่นนะครับก็ได้ซื้อร้านนี้จนได้จำหน้าแม่ค้าได้นี่ คนขึ้นมันก็ยังโอ้คือเก่าแต่ว่าเฮาก็ผ่านรสชาติมาหลายบ่ฮู้ว่ารสมันสิคงเดิมบ่เนาะต้องชิมเบิ่งครับแบบบ่ต้องปรุงเนาะ แบบบ่ต้องปรุงเลยคลาสสิกเลยโอ้เพิ่นใส่น้ำขลุกขลิกน้อยหนึ่งน้ำซีอิ๊วขาวไอ้ น้ำซีอิ๊วเนาะหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ ลูกเส้นยังคือเก่าอยู่หนึบๆ อืม เอากินได้นะสมัยแต่ก่อนนะ รสนุ่มๆคลาสสิกดีครับผม สูตรนี้นะครับเอ่อของยายหน่อยนี่ต้องปรุงแต่บักพริกป่นใส่แต่พริกป่นพอครับเพราะว่าเพิ่นสิฮ้องบักพริกป่นในกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ ใส่กระดาษหนังสือพิมพ์นะครับ มันก็สิหอมๆหน่อยๆหนึ่งนะครับ เข้ากับเป็นรสน้ำซุปเพิ่นนะครับเนาะที่ คลุกกับเอ่อเส้นใหญ่นะครับผม เส้นนุ่มเส้นนุ่ม ลูกชิ้นนะครับ ลูกชิ้นเนื้อ หมู หมูกระนุ่มครับ สูตรโบราณดีครับ โอ้แซ่บคือเก่านะครับ แนะนำนะครับ พี่น้องอุทุมพรพิสัยครับนี่ เดี๋ยวจะเบิ่งเครื่องฝาเบิ่งซิม น้ำใส แต่ว่าผมบ่ค่อยได้กินปานใดนี่ใหญ่เด้อผมแนะนำเมนูของผมนะครับแซ่บแล้วก็เส้นนุ่มเป็นรสดั้งเดิมของเพิ่นนะครับ ขายมาตั้งแต่ปีพศยี่สิบเจ็ดนะครับ ตอนนี้พศหกสิบแปด ปีไอ้พศสองห้าหกแปด ลองเบิ่งครับว่าสิเก่าขนาดใดนะครับเนาะ
กิน
ฮะ
นุ่มเลย
โอ้นุ่มนะครับ เส้นนุ่มหนึบนะครับก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับ
อืมกิน
ร้านยายน้อยอุทุมพรพิสัย
แซ่บด้วยกัน
ศรีสะเกษแซ่บอ้าวเฟืองฝ่าว่าแซ่บนะครับ ผมละ ส่วนเขามายางมาทางนี้พอดีบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาเปิดร้านอยู่นี่แต่ก่อนขายอยู่หลังอำเภอนะ
เดี๋ยวนั้นกินลูกชิ้นก่อน
อืม ชามละห้าสิบบาทด้วยครับ
อืม
อ่า
แน่นอยู่
แน่นดีแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น
แน่น
อุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนะครับ ผมอยู่ในโต้ทางออกนะครับ ถนนออกไปสี่แยกไฟแดงนะครับขาออกจากอุทุมพรนะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ ร้านบอกว่าหยุดทุกวันเสาร์นะครับ ขอบคุณครับคุณยาย